สวัสดีค่ะ
มาดูครับ
สวัสดีครับผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามา
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาร่วมกับทางพี่ก๊อฟนะครับในการแนะนำจุดดีและจุดเด่นของรถเกี่ยว YH Series
ครับผม
ของยันม่าเรานะฮะซึ่งจริงๆเราก็มีตั้งแต่ตัว 700 นะฮะ 850 แล้วก็ 118 118 ตู้แอร์นะครับแต่วันนี้เราจะคัดรุ่นนะฮะที่เป็นยอดนิยมในจังหวัดอุบลและศรีสะเกษใช่และศรีสะเกษก็คือเป็นรุ่น
อุบลราชธานี
YH 700 แล้วก็ตัว 850 นี้นะฮะ สังเกตหน้าตาจะเป็นไงไม่เหมือนกันถูกไหมครับพี่ก๊อฟ
เอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันแต่ละจุดกันเลยไปกันเลยนะครับ
ใช่ครับ ไปเลยครับ นะฮะ
เริ่มจากเลยครับ YH 700 70 แรงม้าครับรุ่นน้องใหม่มาแรงล่าสุดนะครับรุ่นนี้นะครับไม่แพ้รุ่น YH 85 นะครับในจุดนี้มาในรถยันม่านะครับแล้วก็พอนะครับในชุดระบายตัวโป๊นะครับจะมีพัดลมนะครับช่วยตัดเศษฝุ่นออกมาให้ด้วยนะครับในช่วงช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ และก็ไม่พอนะครับระบบ ควบคุมนะครับยังมากับระบบพวงมาลัยมารุเทเบิลของเราด้วยนะครับซึ่งเป็นค่ายแรกนะครับ ในระบบการช่วยเลี้ยวนะฮะ ระบบเสริมการ traction control นะครับในจุดนี้นะครับซึ่งลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับการทำงานตัวนี้นะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของการ เลี้ยวนะครับหรือการกรีดล้อได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในสภาวะในพื้นที่ที่แบบแห้งแบบเปียกนะครับหรือแบบเหนียวนะครับสามารถที่จะยืดหยุ่นตัวได้ในกรณีที่ การเก็บเกี่ยวที่ต่างพื้นที่กันอย่างที่พูดนะครับพื้นที่ที่เป็น นี้ช่วยอะไรนะครับ ระบบปูทางมีดต้องเกินก่อนนะครับเป็นระบบที่ช่วย การเลี้ยวการหมุนนะครับมีแบบสวนทิศทางได้ด้วยนะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของเซฟการใช้งานของชุดแท็กนะครับให้ใช้งานได้ยืดยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ การ เลี้ยวนะครับก็จะได้แคบขึ้นนั่นเองนะครับ360 องศาได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนจุดช่วงล่างที่เสริมความแข็งแรงมานะครับในส่วนของนี้ระบบ roller นะครับ6ลูกเต็มนะครับช่วยเรื่องของการรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งโดยเฉพาะส่วนของถังหุ้มแล้วนะครับ เราเพิ่มความหนาขนาด roller เป็น 10.25 มิลลิเมตรนะครับเพิ่มความหนาของชุด
25ครับผม
roller มานะครับเพิ่มความแข็งแรงในส่วนของช่วงล่างได้เป็นอย่างดี
ใช้งานได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ ต่อ
ตอนนี้ต่อมานะครับในส่วนของ
ระบบหัวเกี่ยวไหมฮะ
เกี่ยวนะครับวันนี้มากับหน้าเกี่ยวนะครับขนาด
นี่
2 เมตรนะครับในรุ่น YH 700 นะ เป็น นะครับค่ายอดของ พลัง ขับเคลื่อนด้วยชุดโซ่นะครับอันนี้ ทำให้ช่วยการปรับนะครับต้นข้าวในกรณีที่เป็นข้าวล้มได้ดีมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้รู้สึกว่าส่วนใหญ่ในตลาดจะเป็นสายพานอยู่นะฮะแต่ของ
ที่ระบบมอเตอร์ได้
ใช่ครับเพราะว่านอกจากการปรับแล้วนะฮะตัวหนวดกุ้งของเรานะครับ อย่างที่พี่ก๊อฟบอกไปนะครับคือหนวดกุ้งเราสามารถปรับต่ำกว่าใบมีดได้ประมาณ 5-6 เซนประมาณนั้นนะครับคือข้อดีคือกรณีที่เจอข้าวล้มนอนแช่น้ำเนี่ย
ข้าวล้ม
ตัวนวดได้อย่างสวยงามนั่นเองนะครับ
อันนี้นะครับ จากหัวเกี่ยวแล้วนะครับหน้าเกี่ยวแล้วนะครับมาสู่ที่ชุดคอลำเลียงบ้างนะ
ครับผม ครับผม
คอลำเลียงจะเห็นได้นะครับ ว่าคอยันม่าทำไมมีแค่นี้
ใช่ทำไมมันสั้นจัง
มันสั้นจังนะครับอันนี้การดีไซน์ออกแบบมาแบบนี้นะครับ
นะฮะ
เพื่อให้การยกนั้นได้สูงนะครับ แต่ว่าจุดประเด็นสำคัญเขามีจุดนี้ครับ
คืออะไรครับพี่ก๊อฟครับ
ใหญ่มากระบบโรเตอร์คู่นะครับโรเตอร์
ใช่ครับอ๋อนี่ข้อดีของตัวโลโต้คู่นะฮะ
จะมีอยู่สองซึ่ง หลายค่ายเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้าวยาวแล้วมันติดโค
ที่เขาเรียกข้าวแค้นข้าวแค้นใช่ไหมฮะ
ข้าวแกนนะฮะเรามีระบบโรเตอร์ตัวนี้นะครับโรเตอร์หน้า
พูดง่ายว่าตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนแบบว่าเวลาเรากินข้าวที่แบบแห้งๆหรือว่าแบบเยอะๆเนี่ยมันจะติดคอตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนน้ำท
ได้ ได้ครับ
ี่คอยช่วยหล่อเลี้ยงให้กินข้าวได้ง่ายขึ้นนะฮะนั่นเองใช่ทำให้เวลาเราเกี่ยวข้าวอย่างที่บอกเราเกี่ยวข้าวถ้ากลางคืนมันมีความชื้นอยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็ไปทำงานรับจ้างได้สบาย นี่นะครับสังเกตตู้นวดของเรานะครับสังเกตว่าจะยาวเป็นพิเศษนะฮะในท้องตลาดนะ
นี่นะครับเขารองรับการเก็บเกี่ยวนะครับได้หลากหลายพืชนะฮะ
ครับ
กรณีที่เป็นข้าวนะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วข้าวโพด
มันตรงมันตันอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปถอดจากตรงนี้มา
ครับเกิดเมนเทนได้ง่าย
มันติดตรงนี้เลยแล้วก็แยกเป็นชิ้นๆมา
ใช่ครับ
ง่ายๆต่อการดูแลรักษานั่นเองนะฮะ
มีตัวนวดมาให้ยาวถึง1.80 เมตรเลยนะครับในรุ่น
ครับ คือเหตุผลที่มันยาวเพราะว่าพอมันยาวขึ้นมันจะเพิ่มจังหวะการคัดแยกนะครับทำให้ข้อดีของนี้มันคือข้าวมันออกมาสะอาดนั่นเอง
YH 700 ใช่ แล้วก็ข้าวร่วงน้อย
ใช่ครับอันนี้คือข้อดีของตู้ยาวใช่ครับผม
ต่ออีกครั้งนะครับตะแกรงพักฟางตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ ถึง5ระดับด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับ สภาพข้าวโรเตอร์มีชุดสกรูลำเลียงซึ่งกลับมาคัดแยกใหม่อีกหนึ่งครั้งนั่นเอง
พูดง่ายๆว่าตะแกรงเราปรับได้ประมาณ5ระดับถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
คือสามารถเกี่ยวพวกข้าวถั่วเขียวปลาเทืองอะไรอย่างนี้ได้หรือว่าข้าวโพดนะฮะตัวนี้เราก็รองรับแต่ว่าข้าวโพดเราอาจจะไม่เปลี่ยนหัวนะฮะก็คือซื้อไปคันเดียวครบจบทุกงานนั่นเอง
ต้องครับ
นะครับ
YH 700นะฮะ
ใช่ครับ เราน่าจะเยอะที่สุดในรุ่นที่เป็น 70 แรงนะฮะ
ใช่ครับเรามีฟาง นะ
ถังน้ำมัน 115 ลิตรเพราะว่าที่เคยดูในทั่วไปมีไม่มีใครเยอะเท่าเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พูดง่ายว่าเติมทีเดียวทำงานยาวๆกันไปเลยนะฮะแต่ว่าไม่ต้องมี
แค่นี้นะ
แค่นี้นะฮะนี่เราจะมีตู้อีกหนึ่งตู้นะฮะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับหลายท่านอาจจะว่าผู้ชมทางบ้านเอ้ยบ้าเปล่าตู้ถังแค่นี้115 ลิตรไม่ใช่นะเรามี1ถัง2ถังนะครับนี่มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราสามารถเติมน้ำมันเนี่ยครั้งหนึ่ง115 ลิตรทำงานกันเลยยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปอะไรอีก
3
ใช่ครับ
นะครับ
นี่นะฮะก็คือ ตัวนี้เป็นรุ่นที่แบบพูดว่าตัวเล็กตัวครบแล้วก็จบเลยเพราะว่าความจุก็เท่ากับตัว
เลย
85 นะฮะแล้วก็มาด้วยเทคโนโลยีต่างๆนานานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีระบบ SAR
AR ด้วยนะครับ
SAR ที่เป็นมากกว่า GPS ทั่วไปนะครับ เพราะตัวของมันเองสามารถ วัดพื้นที่ในการทำงานนะครับเก็บข้อมูลของคนรับจ้างนะฮะ
ครับผม อ่า
แล้วก็สามารถเช็คสถานะตัวรถว่าทำงานอยู่จอดอยู่
ใช่
หรืออยู่ที่ไหนรับจ้างไปไหนเพราะว่ารถเกี่ยวส่วนใหญ่มันจะใช้ในการของรับจ้างพอดีเจ้าของไม่ได้ขับแต่ให้คนขับ
ครับผม
เราจะโชว์ให้ดูว่าไอ้ช่วงล่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าระบบ Full Time Drive System เนี่ย
ครับผม
มันเป็นยังไงหรือว่าเวลาที่ปรับ track ต่ำ track สูงเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมีการโชว์สาธิต
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ หัวเกี่ยวมันยกได้ถึง1.5 เมตรมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะสาธิตให้ดูว่าไอ้ฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟบอกไอ้
อ่า
Full Time Drive System อะไรภาษาอังกฤษเนี่ยหรือระบบขับเคลื่อนเวลาเนี่ยมันคืออะไร
ลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมถ้าเป็นภาษา
ถ้าบอกว่า Full Time Drive System มันอาจจะงง
อังกฤษ อ่า
ถ้าพูดง่ายๆระบบขับเคลื่อนตลอดเวลา ให้ดูหน่อย
ครับ อันนี้อยู่ที่โหมดต่ำสุดนะในตอนนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับในการยกตัวรถให้ดูนะครับว่า
เบื้องต้นจะโชว์การยก
ครับ
track ต่ำ track สูงว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวพี่โก้เชิญเลยนะฮะนี่ฮะตอนนี้เราจะปรับ
ใช่ครับ
track ลงมาที่ต่ำสุดนะครับ อย่างที่บอกว่าทำเงินเลยข้าวได้หลายภาพพื้นว่าข้าวล้มนะเราสามารถขึ้นได้
ใช่ครับ แล้วก็อย่าง เช่นพวกที่ใช้พื้นที่ลาดเอียงบ่อยๆนะครับพวกที่ทำอยู่ทางเหนือเนี่ยถ้ามี ground clearance ที่ต่ำเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันการพลิกคว่ำได้อย่างดีเลย
มันยกได้เมตรห้าถึง5นะครับเพราะว่าปัจจุบันเวลาขึ้นลงทำนา
มันเลยสูง ใช่ครับ
มันสูงขึ้นเรื่อยๆปัญหาคือเขาที่จะลง
มันสูง ก็ จะแค่ก่อน
แต่ถ้ามันลุยจะหมดไป
อ่า
นะฮะพี่ก๊อฟให้พี่โก้ไปขออีกรอบนึง เอาต่ำให้ดูอีกรอบนึงนะฮะนี่ ต่ำสูงเป็นไง ตอนนี้เจอข้าว ล้มไม่ต้องยกสูงไปแบบลื่นๆสบายๆนะฮะ
ครับ มีปรับโหมดอัตโนมัติด้วยนะอันนี้ถ้า กรณีที่เรากำลังใช้งานอยู่แล้วก็เปิดโหมด auto ไปมันก็ทำงานให้อัตโนมัติเลย
อ๋อพูดง่ายๆว่าตัวรถมีระบบโหมด auto อัตโนมัติเองเพราะ
ใช่ ใช่ครับ
auto ก็คือของการทำงานได้ full time
ระบบ full time
หรือว่าระบบขับเคลื่อนตลอดเวลานั่นเอง
ใช่ครับระบบสวนทิศทาง โอเค
ลองดูนะว่ามัน full time drive system ยังไง หรือว่ามันขับเคลื่อนตลอดเวลายังไงนะฮะ
นะครับ ครับ
สังเกตนะใครยกได้สูงมันก็ สามารถลุยลมลุยอะไรได้สบาย
จุดประสงค์ของระบบตัวนี้มาก็เพื่อเรื่องของการ turn เลี้ยวนะครับ turn เลี้ยวได้ วงเลี้ยวได้คล่องขึ้นแล้วก็ใช่ครับ แต่ลูกค้าชอบตรงที่มันช่วย save track เราได้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ ลื่นไหล
ด้วยนะ นี่นะฮะอาจจะกระโชกโคกหน่อยเพราะว่าบางคนนี้มันเป็นพื้นปูน
ใช่ โอ้น่า นี่เลยนิ่มๆเลย
นิ่มเลยนิ่มเลย
ก็มีมาให้ทั้งรุ่นYH 700และ YH 85
ใช่คือตัวนี้จะมาพร้อมสำหรับตัวรถเกี่ยว YH 700แล้วก็850นะครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่รุ่นครบจบ
และตัวรองกระสอบเราก็ให้มาด้วยนะระบบนี้นะ ใช่ โอเคแล้วก็
หลังจากดูประสิทธิภาพเบื้องต้นแล้ว
อืมตอบเลยครับ
4609120 หรือว่า Facebook นะฮะรวมถึงไดเรคเตอร์ทักเลยว่าเอ๊ะพอดีเห็นไลฟ์สดแล้วอยากลองขับดูแล้วเกียร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็
อ่า
ทางพนักงานร้านรวมสินไทยว่าโปรโมชั่นแต่ละรุ่นเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องดาวอะไรยังไงนะ
อืม โอเคครับ
เดี๋ยวเชิญกับทางร้านต่อเลยนะครับผม
อ่า
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มารับชมไลฟ์สดตัวผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ขอฝากโปรโมชั่นย้ำ ช่วยเหลือเงินดาวน์สูงสุดถึง
ค่ะ
200,000 บาทนะคะลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเก่าสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0% นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจรวมสินไทยแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากทดลองขับนะคะสามารถเข้าไปทดลองขับกับพวก เรานะคะ อยู่ที่ศาลากลางบ้านนะคะก็สามารถเข้าไปนะคะไปสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะคะไปทดลองขับได้นะคะเจอกันได้นะคะอยู่ที่งานนะคะ
ค่ะภายในงานก็จะมีรถเกี่ยวข้าว รถขุด รถแทรกเตอร์ ไปโชว์ให้ลูกค้าทดลองขับกันนะคะ อย่าลืมเข้าไปร่วมงานกับพวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็โปรพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าเก่าภายในงานนำรถเข้าไปตรวจเช็คภายในงานก็จะเป็นฟรีค่าแรงแล้วก็อะไหล่ส่วนลดภายในงานจัดหนักจัดเต็มไปเลยใช่ไหมคะพี่ส้ม
ใช่ ใช่ค่ะ
15% ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะ